นี่คือกระจกกันรอยนะคะ อันละ 150 หรือว่า 200 บาทที่เราเห็นขายกันตามท้องถนนทั่วไป แบบนี้มีคนถามมาว่าติดแล้วดีไหม ติดได้เหมือนกันนี่มันเป็นกระจกเหมือนกัน กับกระจกแบบที่เขาบอกว่าเป็นแบบดีๆแพงๆหน่อยเกรดดีๆ ติดออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งสองแบบนี้ต่างกันยังไง และทำไมสุดท้ายเราควรที่จะเลือกอันที่มันมีคุณภาพดีไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมมีคำตอบก่อนที่เราจะไปซื้อกระจกกันรอยนั่นเองไปดูกันเลย คือถ้าดูหน้าตาผิวเผินเนี่ยมันดูแบบดูไม่ออกหรอกถึงความแตกต่างใช่ไหมคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นกระจกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกระจกหน้าตาคล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันต่างแน่นอน แล้วรุ่นที่จะทำให้เราเห็นถึงความต่างระหว่างกระจกที่ราคาเป็นแค่แบบ 150 บาท กับกระจกที่มีคุณภาพสูงเนี่ยแอมก็เลยเลือกที่เป็นรุ่นอันนี้เป็นของ Commmy มันเป็นรุ่น X Strong Premium Glass คือรุ่นที่มันแข็งแรงเป็นพิเศษจะได้เห็นถึงความแตกต่างไปเลยว่ารุ่นที่แข็งแรงพิเศษกับธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันต่างกันยังไงทนทานมากกว่าแค่ไหนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของ iPhone X วันนี้เราจะลองติดใน iPhone X ใช่ไหมมันมีทั้งรุ่นที่เป็นแบบเต็มจอกับรุ่นที่เป็นแบบไม่เต็มจอนั่นเองนะคะ แต่ว่ารุ่นที่จะนำมาทดสอบให้ดูภายในวันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เต็มจอแล้วมาวัดความต่างกันไปเลยว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนมาดูเลย ข้อที่1นะคะก็คือหน้าตาของแพ็กเกจหน้าตาของแพ็กเกจจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันก็ยังเอาเงินจากกระเป๋าเราไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะซื้อของดีๆแค่เพราะว่าแพ็กเกจสวยมันก็คงไม่ใช่หน้าตาแพ็กเกจมันดูดีมันได้รับรองมาตรฐานที่สำคัญเลยคืออุปกรณ์ข้างในมันจะครบต่อการใช้งานนะคะจากที่แอมลองติดมาแบบหลายๆครั้งนะถ้าเป็นกระจกที่แบบได้รับรองคุณภาพอะไรพวกนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องของการใช้งานอุปกรณ์ภายในมันครบเราไม่ต้องให้ร้านติดก็ได้เราติดเองก็ได้ใครติดให้ก็ได้นะคะแล้วมันก็ติดง่ายด้วยส่วนกระจกที่แบบว่าเป็นกระจกแบบราคา 150 หรือว่า 200 แอมมาเคยติดนะแต่ว่าบางทีอ่ะมันจะไม่มีของภายในกล่องมาให้หรือว่าไม่มีอุปกรณ์มาให้ปกติถ้าเกิดว่าแอมซื้อแบบนี้แต่ก่อนแอมก็จะให้ที่ร้านติดให้เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราติดเองอ่ะบางทีฝุ่นเฟินเวลาไม่มีอุปกรณ์มันทำไม่ได้นะคะแบบนี้ก็ทำเองได้เลยสะดวกดี แล้วก็ข้อที่2นะคะกระจกที่มีคุณภาพดีเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับความยืดหยุ่นที่สูงมากๆปกติไม่มีใครมาซื้อกระจกแล้วก็มานั่งทำแบบนี้หรอกแต่ว่าแอมจะทำให้ดูนะคะเพราะว่ากระจกทั่วไปถ้าเราจับเขางอเนี่ยนิดเดียวเขาจะแตกดังแกลกแล้วแต่ว่ากระจกที่มีคุณภาพสูงอ่ะถ้าเราจับเขางอจะงอได้เยอะมากมากถึงขนาดว่าตัวกระจกเนี่ยเกือบจะติดกันแล้วอ่ะห่างกันแค่นิดเดียวเองตัวกระจกยังสามารถทนการงอของเราได้นะคะเราจะเริ่มที่กระจกแบบธรรมดาทั่วไปก่อนเริ่มแล้วนะหนึ่งเอาแบบยังไงดี1 2 3เดี๋ยวแอมจะทดสอบความยืดหยุ่นให้ดูนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เฮ้ยตกใจ เห็นไหมมันก็จะงอได้แค่ประมาณนึงนะคะแล้วก็จะแตกแต่ว่าถ้าเป็นกระจกที่มีคุณภาพสูงๆเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเพื่อนๆว่างออยู่ในจุดที่อยู่ในจุดเดียวกันกับที่แอมงอเมื่อกี้เลยแต่ว่ากระจกเนี่ยยังคงความแข็งแรงงอได้ขนาดนี้โดยที่ไม่เป็นอะไรไม่ดังแก๊กไม่อะไรแต่ในขณะที่อีกอันนึงคือแตกไปแล้ว 200 บาทของฉันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้อที่3กัน ข้อที่3นะคะกระจกที่ดีๆเลยเนี่ยนอกจากด้านหน้าที่ทนรองรับการแรงกระแทกต่างๆด้านข้างก็ต้องทนด้วยเพราะว่าจุดปะทะของเราบางคนไม่ได้ใส่เคสที่มันดีๆใช่ไหมจุดปะทะของเราอ่ะคืออยู่ที่ขอบบางทีมันตกลงแบบนี้บางทีมันตกลงแบบนี้งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลองทดสอบขอบข้างกันดูกระจกที่แข็งแรงต้องฟันโต๊ะได้ทำลายของออฟฟิศเริ่ม ขอบด้านข้างของทั้งสองรุ่นนะคะหลังจากที่เราเอาไปทำลายโต๊ะออฟฟิศเราก็จะเห็นว่าอันที่มันแค่แบบ150 200 บาทนะคะคือขอบด้านข้างเนี่ยเบิร์นไปเลยใช้งานอีกไม่ได้แล้วนะคะก็คือตัวนี้เสียไปเลยนี่คือชิ้นที่2 400 บาทแล้ว <laughs> ที่เราเสียเงินไปนะคะแต่ตัวนี้ลงทุนครั้งเดียวเห็นไหมยังใช้งานได้ด้านข้างไม่เป็นไรเลยสักนิดเดียวนะคะ ข้อที่4นะคะนอกจากด้านข้างที่มันเบิร์นไปเมื่อกี้แล้วของตัวนี้ใช่ไหมเราจะมาลองด้านหน้าเพราะว่ากระจกกันรอยที่ดีเหมาะกับมือถือของเราเนี่ยจะต้องกันด้านหน้านั่นคือคุณสมบัติหลักที่กระจกกันรอยควรมีนะคะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลย ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนี้นะคะก็เป็นเรื่องการเปรียบเทียบในเรื่องของราคานั่นเองนะคะอย่างตัวของ Commmy ตัวนี้เนี่ยในรุ่น X-Strong รุ่นที่แบบว่าแข็งแรงมากๆอย่างที่เราได้ทดสอบไปเมื่อกี้ราคา 899 บาทนะคะสำหรับในรุ่นที่เป็นแบบเต็มจอส่วนรุ่นที่ไม่เต็มจอเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 799 บาทค่ะ เมื่อเทียบกับอันที่เราไปซื้อที่ตลาดนัดหรือว่าข้างถนนเนี่ย200 บาทนะคะแต่จากประสบการณ์การใช้งานจริงๆคือแอมมาลองติดมาแล้วจริงๆแบบนี้นะแต่ก่อนแอมเปลี่ยนเดือนละครั้งนะคะก็เปลี่ยนบ่อยมากเดือนละครั้งถือว่าบ่อยนะแต่ว่าพอติดแบบที่เป็นรุ่นที่มันมีคุณภาพแบบดีๆลงทุนไปหน่อยเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 6-8 เดือนซึ่งล่าสุดเนี่ยแอมเพิ่งเปลี่ยนกระจกไปหลังจากที่เราเนี่ยติดไปประมาณ 8 เดือนนั่นเองตัวนี้ราคา 799 ถ้าหาร 8 เดือนก็จะอยู่ที่100นิดๆซึ่งถูกกว่านี้อีก แล้วอยู่ได้นานไม่ต้องไปร้านบ่อยๆนะคะเพราะนี้แบบเดี๋ยวต้องซื้ออีกแล้วเดี๋ยวต้องซื้ออีกแล้วเบื่อซื้อที่เดียวจบเลยติดได้ยาวๆนะคะแล้วก็นานๆเปลี่ยนทีแบบนี้ดีกว่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกซื้อกระจกกันรอยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลยมั่นใจว่าเรื่องนี้เนี่ยรู้จริงๆเพราะว่าลองมาเองนะคะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะเดี๋ยวแอมจะเข้าไปแนะนำแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อุ๊ยเห็นรุ่นนี้กับอันนี้เนี่ยที่มันแข็งแรงแข็งแรงมากๆเนี่ยเราถูกใจใช้ iPhone X อยู่แล้วราคาโทรศัพท์มือถือเรามันค่อนข้างสูงใช่ไหมคะก็อยากได้กระจกกันรอยดีๆไม่ให้เครื่องเรามันแบบเสียง่ายมีรอยขีดข่วนอะไรแบบนี้อยากได้รุ่นนี้ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ www.commyforyou.com หรือว่าซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายก็ได้สำหรับวันนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะวันนี้มาเล่นสนุกสนานมากเลยนะคะไว้ครั้งหน้าจะมีทริคอะไรที่มันดีๆน่าสนใจแล้วก็มีคำถามอะไรจากเพื่อนๆอีกเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ